ตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเขา ลำบวงสรวงนะคะ ในงานฉลอง วันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่าคุณย่าโมแห่งเมืองโคราชนะคะ นางรำที่มาลำในวันนี้นะคะ ก็มีจำนวนทั้งหมด 7,272 คนนะคะ ก็จะมีมา ทุกที่ในอำเภอ ต่างๆของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทุกคน นี่ค่ะก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ปีนี้จะใส่ชุดสีทองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอ ตั้งขบวนลำบวงสรวงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ เขาก็จะมีลำบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะมีจุดพลุนะคะ จุดพลุเสร็จก็จะมีการบินโดรน ประมาณ 500 ลำนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดอะไรมากนะคะ ทุกคนช่วงที่เขา ลำบวงสรวงแล้วก็จุดพลุนะคะ เราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมตัวที่จะลำกันนะคะ
สวยงามมากค่ะทุกท่านค่ะ
สวยงามและยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ
ตอนนี้นะคะงานฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2568 ของเรา และมีโดรนแปรอักษรในวันนี้นะคะโดรน 500 ตัวนะคะ เราจะแปรอักษรให้ทุกท่านได้ชมบนท้องฟ้านะคะ รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ คุณย่าประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาประสบแต่ความสุขโชค มีชัยลูกหลานย่ามีแต่ความสุขตลอดไปค่ะ
บารมีที่ยิ่งใหญ่ของท่านท้าวสุรนารีคุณย่าโมที่พวกเราสักการะนับถือครับ
ค่ะและต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณนะคะสาวงามลูกหลานย่าโมทั้ง4คนที่มาร่วมถือโคมไฟให้กับแม่ย่าโมค่ะท่านดรค่ะ
ใช่แล้วครับและก็มีความภูมิใจที่เกิดขึ้นในทุกๆปีเช่นเดิมนะครับ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีพร้อมกับคณะของท่านนะคะและต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมท่านนายกเหล่ากาชาดท่านพลพัฒน์ชื่นโกสุมค่ะท่านทุ่มเทให้กับงานในครั้งนี้พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านวันนี้พิธีเปิดงานฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีของเราที่ใหญ่สวยงามและสมบูรณ์ค่ะ
เป็นความสุขครับ ครับเรายังจะคงบรรยากาศนี้เอาไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมกันครับ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องแอนโทเนียนะคะแล้วก็สาวงามทั้ง3คนนะคะก็ถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องชาวโคราชนะคะเราอยากให้ทุกท่านนะภาคภูมิใจในความเป็นหลานย่าโมนะคะเมื่อสักครู่เสียงเพลงที่เปล่งออกไปนะคะกราบเท้าย่าโมหลายคนน้ำตาซึมน้ำตาไหลนะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ลูกของเราค่ะท่านดรค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วบรรยากาศในตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาของเราได้กำลังบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ของการเฉลิมฉลองวันฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีและก็ทุกคนก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน ขอให้พี่น้องทุกคนแสดงความชื่นชมยินดีเราเปล่งเสียงเพื่อจังหวัดของเราดังๆพร้อมกัน 1 2 3
สุดยอดมากแต่เราจะต้องชมโดรนนะคะตอนนี้โดรนกำลังจะขึ้นแล้วนะคะโดรนเดี๋ยวท่านดรดูนะคะโดรนของเราเนี่ยมีความแบบสวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าเราจะได้เห็นภาพคุณย่าโมอยู่บนท้องฟ้าค่ะ
เอาเลยนะครับตอนนี้โอ้ผู้คนเยอะแยะมากมายคลาคล่ำไปหมดเลยนะครับเหมือนทุกๆปีของการเปิดงานครับอยากขอพลังเสียงให้กับท่านประธานในพิธีด้วยครับพี่น้องขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับ
นี่แหละและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาท่านคุณพัฒน์ชื่นโกสุมค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้ท่านรัฐมนตรีสุดาวันหวังสุภกิจโกศลด้วยครับ
สุดยอดมากและขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันไปเลยค่ะ อ๋อ ถูกใจถูกใจ
ของเรานะครับอีกสักครู่นะครับรอผู้ หมดทั้งหมดก่อนนะครับแล้วจึงจะได้ส่งสัญญาณให้ จำนวน500 ลำ มือของหญิงกล้าผู้นี้ ยกดาบขึ้นสู่ฟ้า ดังประก สายฟ้าทรงการรัตติการปลุกจิตวิญญาณแห่งนักรบ แห่งเมืองโคราช เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ไม่อาจสั่นคลอน วีรสตรีหญิงกล้าผู้ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของชาวโคราชอนุสาวรีย์ของย่าโมยังคงยืนสง่าเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและพลังใจของลูกหลานชาวโคราชตลอดไป ประตูชุมพล ไม่ใช่เพียงป้อมปราการแห่งอดีตแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของลูกหลานย่าโมเปรียบดังประตูที่เชื่อมประวัติศาสตร์สู่เมืองโคราชสู่ปัจจุบัน แมวโคราชหรือแมวสีสว่างเป็นแมวมงคลพันธุ์ไทยเปี่ยมด้วยอัตลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนถึงรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยและแมวไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ยุคใหม่ อันทรงเสน่ห์สู่สายตาชาวโลก เขาใหญ่เที่ยงแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Series เมืองลอยฟ้าแบตเตอรี่พลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหนึ่งในเส้นทาง3มรดกโลกยูเนสโกจังหวัดนครราชสีมาอ้อมล้อมไปด้วยขุนเขาสายลมพัดผ่านกังหันลมดังเสียงธรรมชาติที่รอการต้อนรับทุกผู้คนสู่เมืองโคราช ความยิ่งใหญ่ของเมืองโคราชขอเสียงพี่น้องชาวโคราชตบมือดังๆเพื่อ เป็นการขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ตบมือให้กับท่านรัฐมนตรีสุดาวันด้วยครับพี่น้องครับ การสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผม ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับแม่หน่อยครับ การขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หลังจากที่เราดูเขารำบวงสรวงจุดพลุแล้วก็บินโดรนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินดูบรรยากาศภายในนะคะ เดินดูว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ แต่ดูบรรยากาศผู้คนค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ งานเขาจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม จนถึงวันที่ 3 เมษายน 68 นี้เท่านั้นนะคะ ก็มีทั้งหมด 12 วัน 12 คืน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านหมวกนะคะ ด้านหน้าของเราก็ร้านหมวกเช่นกันค่ะ จะเป็นหมวกแบบต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นตุ๊กตานะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านกะละแมค่ะ ก็จะขีดละ 25 บาท ทางด้านนี้จะเป็นเสื้อยืดนะคะ ขายอยู่ที่ตัวละ 80 บาทค่ะ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเพียง100 บาท 2 ตัว 180 ทางด้านนี้ก็ตัวละ 60 2 ตัว 100 บาท ด้านนี้จะเป็นเสื้อยืด โซนทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวต่างๆนะคะ ก็ตาม แฟชั่นนะคะ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดนอนค่ะ ก็จะมีหลายสีหลายแบบหลายลวดลายให้เราได้เลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศทางด้านนี้กันก่อนค่ะ โซนทางด้านนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้า ร้านด้านหน้าของเราก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นทั้งร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านหมวก ร้านด้านหน้าของเราก็จะมีแต่เสื้อผ้าสีสวยๆนะคะ หลังจากที่เราพาไปเดินดูโซนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ เราก็มาโซนอาหารกันค่ะ เราก็มาดูลูกชุบนะคะ เห็นสีสันเขาสดใสนะคะ เราก็สั่งไป1กล่องนะคะ ทางด้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมเอแคร์นะคะ ก็ กล่องใหญ่ๆเลยนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาตีน้อยนะคะ ก็จะเป็นพวกมะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมจากนะคะ เขาก็กำลังย่างเลยนะคะ เดินผ่านนี่หอมมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำลำไยนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศโซนอาหารไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินเร็วได้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมถังแตกหรือว่าถังทองนะคะ ก็จะมีไส้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นไส้ใบเตย ไส้มันม่วงนะคะ แล้วก็ไส้มะพร้าว ไส้ข้าวโพดนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นขนมเบื้อง ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นพวกบิงโกยิงปืนปาโป่งนะคะ ก็จะมีตุ๊กตา รูปแบบต่างๆ ให้เราได้เลือกนะคะ ให้เราได้ไปเล่นร่วมสนุกกันนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะพาเดินดูประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ทั่วนะคะ ทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่งานย่าโมโคราชค่ะ งานเขาจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมจนถึงวันที่ 3 เมษายน 68 นี้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 วัน 12 คืนนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ